<laughs> ผมกลับมาแล้วคุณผู้ชม ตอนที่เก้า วันนี้ผมขอปฏิญาณตนไว้เลยนะครับ เราจะไม่หนีมันอีกต่อไป นี่คือบ้านของเรา ไม่สู้ก็ตายฮะ เราจะปล่อยให้ใครมายึดบ้านของเราได้ยังไง ต่อให้ต้องเจอกับมันอีกกี่ครั้ง ผมก็จะไม่หนี ผมจะฟาดหน้ามันด้วยขวานของผม <laughs> ถึงแม้ผมจะต้องตายก็ตาม <laughs> หลังจากตอนที่แปดนะครับ ที่ผ่านมา ก็เล่นแล้วก็เจอแบบเจอเยอะมาก เจอประมาณรวมๆแล้วเกือบสิบตัวนะครับ ซึ่งไม่รู้มันมาทำหากันแถวนี้ก็ <sighs> สุดท้ายแล้วก็มีสองทางเลือกครับ คือผมนั่งคิดว่า นี่กูจะย้ายบ้านดีไหมวะ คือเล่นใหม่หมดเลยดีไหม หรือว่าเราจะปักหลักสู้กันที่นี่นะครับ อ่ะ ตอนนี้มาแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลที่เราต้องหนีอ่ะ เรามาก่อน เหรอ เรามาก่อนเหรอ มันไม่ใช่ว่ามาก่อนมาหลังเว้ย แต่นี่คือบ้านของเรา ไม่สู้ก็ตาย เป็นเกม Survival ไง เอาละครับ ตามสูตรเลย เฮ้ย ได้ของดีเว้ย วันนี้เจอกับพืชที่สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ แล้วก็เจอนี่เอาไว้ทำระเบิด ผมไปศึกษามาแล้ว <laughs> วิธีการทำอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดขวด แต่ที่สำคัญคือเราต้องการกระเป๋าเดินทางอะสิ เพื่อต้อง เพราะเราต้องได้เศษผ้าก่อนเราถึงจะทำระเบิดได้ เศษผ้าแล้วก็ขวดน้ำอะครับ ซึ่งในนี้ไม่มีเลย ตอนนี้เราได้ นี่ครับ แผงระเบิดมา แล้วก็พืชเมื่อกี้นี้เสือกกดเก็บไปแล้ว แทนที่จะฟันแล้วเอาดอกมันมา เวรกรรม แน่นอนครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องหา ตัวเหี้ยก่อน แต่ผมเห็นตัวเหี้ยฝรั่งเขาเรียกลิซ่าร์ดนะครับ ก็คือพวกแบบ กิ้งก่าอะไรเงี้ย ดูไงก็เป็นตัวเหี้ยไม่เห็นเหมือนกิ้งก่าเลย เพื่อที่เราจะได้ชุดเกราะนะครับ ทำให้เกราะเต็มก่อนเพื่อความปลอดภัย วันนี้ยังไม่เห็นเลยว่ะ แปลก นั่นนะครับ เพื่อนๆ แคมป์คนป่า ผมจะไปนะ ผมจะไป เพราะว่าแคมป์คนป่าเนี่ย แหน่ เพลงบิวกูเชียร์ แคมป์คนป่ามันจะมีกระเป๋าอ่ะ ซึ่งมันมีของที่เราต้องการอยู่ เราจะลอบเข้าไป เมื่อกี้มีศพนอนอยู่ไหนวะ นั่นไงครับ กระเป๋าเดินทางที่เราต้องการ ต้องมองรอบๆก่อน กลัวมันมา เฮ้ย เร็วๆ เชี่ย ผมจะรีบไปนะครับ มีบ่อน้ำด้วย ดูเหมือนจะเป็นบ่อน้ำที่เพื่อนเพื่อนๆใน YouTube บอกแล้วเปล่าครับว่า ว่ามีไอ้นั่นน่ะ ที่หาปลา ผมว่าใช่ว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งมาละ อุ้ยเชี่ย เชี่ยเหี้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 ย นี่มันบ้านของกู เหรอ อีห่า มึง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  เดี๋ยวก่อนเด้ ให้กูตั้งหลักก่อนดิ มาไอ้สัตว์นะ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะครับ อารมณ์ inner ล้วนๆ ไง ไอ้โธ่ นี่มันบ้านของใคร บ้านของมึงไง <laughs> ยัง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  นี่มันเพิ่งเริ่มต้นคุณผู้ชมครับ sample ก่อน เราเจอ เราเจอแหล่งแล้ว ที่ต้องการคือเศษผ้านะ เพราะผมจะเอามาทำระเบิดขวด เวลามันมากันเยอะๆเนี่ย เคลี้ยงเข้าไป ตายเลย ข้อมูลที่ผมรู้มาเพิ่มก็คือว่ามันแพ้ไฟนะครับ เพราะฉะนั้น เราควรจะสร้าง ไฟเอาไว้รอบๆแคมป์เยอะๆ อืม ไม่จำเป็นต้องเป็นไอ ไอหัวเสียบไม้ก็ได้ แค่ทำเป็น <coughs> กองไฟเอาไว้ครับ มันก็จะช่วยไล่ได้ เอางี้ เปลี่ยนแผนก่อน บุกเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะมันมีเยอะ เดี๋ยวเราสร้างกองไฟรอบๆก่อนดีกว่า เพิ่มเครื่องป้องกันตัวเองก่อนนะครับ และเดี๋ยวค่อยบุก วันนี้ไม่มีความกลัวเว้ย มีแต่ความเกรียน เห็นเพื่อนๆมาให้กำลังใจในคลิป เราก็ตอนแรกก็ยอมรับว่าหดหู่นะครับ เพราะว่าแพ้ตายบ่อยมาก เดี๋ยววันนี้จะเอาให้เต็มที่เลยครับว่า เราต้องทำทุกทางเพื่อรักษาฐานที่มั่นของเราไว้ครับ ประเด็นคือตายไม่ได้แล้วนี่ดิ ตายไม่ได้ก็ไปเอาปืนไม่ได้ แล้วปืนมันก็ตอนแรกเก็บมาจากถ้ำแล้วก็หายไปเลย โหลดมาใหม่ก็หายไปหมดแล้ว ไม่รู้จะทำไงได้ มาครับ รอบสอง โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ เอาจริงแล้ว โห เมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงเหรอ เมื่อกี้ก็เอาจริง เอาตามที่เราคุยกันเลยนะครับ เราจะต้องทำกองไฟก่อน เดี๋ยวดิ Use this fire type to light your camp at night แต่กองไฟอันนี้มันสามารถจุดเพิ่มใหม่ได้นะ อันนี้มันสามารถจุดเพิ่มได้ไหมนะ ตอนกลางคืนนะ ลองดูก่อน มีอะไรเสียหาย เดี๋ยวเราไปหาอะไรแดกก่อนนะครับ เดี๋ยวตาย ที่เราสามารถเริ่มทุกอย่างได้เร็วนะครับ โอเคอยู่นะ จุดใหม่ได้ตลอดด้วย แรมเลย ตอนนี้เรามีไฟรอบๆนะครับ ผมลองทำตามคำแนะนำใน YouTube นะ แต่ไม่รู้ว่ามัน work จริงหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าก็ดีกว่า เฮ้ย ไฟฉายป่ะ ไม่ใช่ว่ะ ดีกว่า อยู่มืดๆอะเนาะ เขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้สร้างรอบๆแคมป์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะจุดไฟให้ทั่วจริงๆ เพื่อที่เราจะได้กางอาณาเขตเรากว้างออกไปนะครับ อ่ะ งั้นเราจะมาเริ่ม ตอนนี้นโยบายความปลอดภัยของเราโอเคแล้ว แต่ก็ยังกลัวอยู่นะครับ เราจะพยายาม พยายามแบบ ให้มันคุมพื้นที่เยอะๆหน่อย จุดแม่งไม่ทั่วเลย จะหาว่าปอดแหกก็ได้นะครับ แต่เข็ดแล้วเจอบ่อย เอาล่ะ ผมจะขอ เซฟคร่าวๆก่อน เพื่อดูผลว่าว่าคืนนี้ จะอยู่กันได้หรือเปล่า นี่ไง สามารถปลูกพืชได้ด้วย เมื่อกี้เราเก็บไอ้นี่มาจำได้ไหมครับ เก็บ สมุนไพรมา เดี๋ยวมันจะเป็นต้นไม้ขึ้นมาแหละ เอาไว้กินเพิ่มเลือด โอเค ตอนนี้เกาะเต็มแล้วครับ แล้วก็มีเกาะสำรองอยู่ด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะเผาเนื้อทิ้งเอาไว้ อย่างน้อยก็มี กองไฟเว้ย เต็มไปหมด เพื่อความสว่างของแคมป์เราแหม เป็นไง นี่มันจุดแล้วเหรอวะ ตอนนี้แคมป์เราค่อนข้างสว่างเลยนะครับ ผมคิดว่ามันคงไม่มี ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วว่ะ นี่แคมป์กูสว่างแล้วนะ พูดไม่ทันขาดคำเลยครับเพื่อนๆ มาแล้วครับ แต่อย่างที่บอกวันนี้เราจะไม่หนี เราจะซุ่ม เราไม่หนี นี่ไม่กลัวไม่เกรงกันเลยใช่ไหม จุดไฟสว่างขนาดนี้ มันเดินไปแล้วครับ แต่มันมาตัวเดียวนะ ไม่เห็นจะต้องไปกลัวมัน นั่นไง มาแล้ว ตัวเดียว รีบฆ่ามันก่อนเลยได้เปรียบ หืม มึงมาปัก ตรงนี้ได้ไง นี่มันที่ของกู ที่ของกู ที่ของกู มึงอย่ามาเหยียบที่ของกู <laughs> กระต่ายกูก็ไม่เว้นวันนี้โหด เนี่ยมันมี กล้องถ่ายรูป <laughs> อีห่า รู้ว่ากูว่าเนี่ย ตลกนะมึง รู้เรื่อง อืม เอาละครับ คิดว่าต้องเกทับมาหน่อยนะ เป็นไง ขาดสองหัว ตอนนี้เราจะตัดไม้แล้วครับ ผมไม่สนใจแล้ว เพราะว่า พื้นที่ตอนนี้ค่อนข้างสว่าง แล้ว เว้ยเหี้ย แล้วก็มีสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ครับวันนี้ โอ้โห มาอยู่กันเยอะมากเลยนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีว่าผมจะมีชีวิตรอดได้นานนะวันนี้ เมื่อกี้เลือดยังไม่ลดเลยด้วย แต่ชุดเกราะลด ตัวเฮ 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 วันนี้อยู่นานแน่นอน เฮ้ย มาแล้วว่ะ เห็นแวบแวบ เดินอยู่นั่นน่ะ หนึ่งตัว ตัวเดียว อู้ โอ้ยบาร์กอ่ะ เลือดก็เต็มโดนทีเดียวตายได้ไง ขี้โกง ไม่แฟร์เลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ลองโหลดดูก่อน ผมคิดว่าพวก พวกอะไรอ่ะ พวกแคมป์ไฟที่ผมสร้างไว้ไม่น่าจะหายไปด้วยนะ มั้ง ตอนนี้เราฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ นี่ไง อยู่จริงด้วย โอ้ยอย่างนี้ใช้ได้อยู่ ถึงแม้เราจะค่อยๆกระดึบกระดึบไปทีละนิดนะครับ แต่เราก็ไม่ต้องสร้างใหม่ทุกอย่าง อะไรอ่ะ ไม่มีของแบบนี้มาอยู่ด้วยอ่ะ เพิ่งเห็น มิน่ามันถึงมากันเยอะนะ อันนี้เป็นถิ่นมันเหมือนกันเหรอ เอาเป็นว่าตอนกลางคืนเราจะพยายามอยู่ในบ้านแล้วกันนะครับ ถ้ามันไม่ปลอดภัยนะก็ ส่วนตอนกลางวัน เราจะต้องใช้เวลาให้คุ้มที่สุดโดยการออกมาบู๊นะครับ หาของทุกอย่างที่หาได้ เก็บกลับไป หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ เราใช้เวลาสักพักหนึ่งในการสร้างกองไฟเพื่อป้องกันพวกคนป่า แล้วก็เห็นแล้วครับว่าไม่ได้ผล แต่มันก็มาน้อยลงนะ มันก็มาแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้กองไฟมาประมาณเจ็ดอันนะ เมื่อกี้ผมทำไป ตอนนี้ใช้เวลาในการสร้างบ้านนะครับ ต่อ ผมคิดว่าบ้านก็ทางไหนวะเฮีย อ๋อทางนู้น บ้านก็ ไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่ สร้างรั้วเพิ่มดีกว่า จริง อย่างที่บอกนะครับ เราจะทำรั้วชั้นที่สองเพื่อป้องกันพวกมัน ไม่ให้เข้ามายุ่งกับเราอะ อ่า ไอ้ห่า มีอะไรครับ ไฟไหม้นิดหน่อย อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะฮะ นี่ เสียเลือดแบบโง่ๆ เสียชุดเกราะไปเลย ท่อนไม้ที่กูวางไว้ไปไหนเนี่ย <laughs> ยังไม่เสียกำลังใจนะครับ ไม่ต้องห่วง วันนี้บอกเลยพร้อม นี่คือรั้วชั้นที่สองที่ผมตั้งใจจะทำนะครับ แล้วต้องทำให้สำเร็จด้วย ไม่งั้นใช้ชีวิตไม่ได้เลย ตัดไม่ได้อะต้นนี้ จุดไฟก่อน
ระหว่างที่ตัดนะครับก็ เออเออเออ เออเออเออ
ให้มันไหล ไป อาจจะมึนหัวนิดหน่อยนะ พอดีผมรีบ ผมจะวิ่งไม่หยุดเลยวันนี้ ทำกำแพงสองชั้นยิ่งทำกว้างหน่อยนะ จะได้มีที่ในการเก็บเกี่ยวขยาย บ้านขยายช่องบ้าง ไอ้ด้านเนี้ยน่ากลัวว่าด้านซ้ายเนี่ย มาบ่อย กองไฟนอกจากมีประโยชน์ในแง่ของการป้องกันฐานแล้วนะครับ ก็ยังมีแง่ในของการเผาตัวเองด้วยนะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะ มีผมคนเดียวที่โดน ก่อนจะมืดครับ เราจะออกล่าตัวเหี้ยกัน มันวิ่งเล่นกันแล้ว มันมาแล้วพวกเรา ผมว่ามันยังไม่เห็นผมหรอก จริง หรือเปล่า น่าจะยังอ่ะ เอาละครับ เราจะเซฟก่อนนะครับ หนึ่งครั้ง ไม่งั้นเดี๋ยวกำแพงที่สร้างมาจะเสียเปล่า ตอนนี้เรี่ยวแรงก็เต็มแล้วนะครับ แต่ชุดเกราะไม่เต็ม อันน่านก อยากให้ผ่านพ้นคืนนี้ไปอย่างเร็วๆจัง อ่ะ มาทำงานกันต่อครับ เมื่อกี้เห็น อย่าบัง ทำงานได้ก็ต้องมีแสงสว่างนะครับ ผมจะไปไล่ทยอยจุดไฟให้หมดก่อน เวลากลางคืนนี่เป็นเวลาที่ ต้องระวังเป็นพิเศษ ท่อนไม้ที่เราตัดไว้นะครับ แบกกลับก่อน อย่างน้อยเราก็มีกำแพงนะครับ หนึ่งด่านแล้ว ในการ ป้องกันให้มันเข้าไม่ถึงเรา แล้วก็ได้พื้นที่ใช้สอยโซนหน้าบ้านใหม่นิดหน่อย ถ้าทำสำเร็จนะครับ ย้ำว่าถ้าทำสำเร็จ ไม่ใช่ว่าจะทำแล้วสำเร็จเลยนะตอนนี้ ยัง ขาดอะไรเยอะ ผมหากองไฟที่ผมทำไว้ไม่เจอว่ะ เนี่ย ตอนนี้ผมจะจุดไฟให้ทั่วๆก่อนนะครับ แล้วก็ จะเริ่มปฏิบัติการตัดไม้ครั้งหนึ่ง พระจันทร์สวยมาก แต่นี่ไม่ใช่เวลามาดูพระจันทร์ครับ ระหว่างที่ตัดตอนกลางคืนนี่สายตาจะลอกแลกนิดนึงฮะ เราต้อง มองด้วยว่า โอเค หล่นทางนี้ดีมาก มันมีบั๊กอะ บั๊กแปลกๆแบบโดนคนป่าตีทีเดียวตายอย่างเงี้ย มันใช่เหรอ ตอนนี้ดูเหมือนจะเช้าแล้วนะครับ เร็วจัง เพิ่งตื่นมาเช้าเลยเว้ย ที่น่าห่วงคือกำแพงด้านนี้นะครับ น่าจะสร้างมากๆ เพราะว่าเป็น เป็นด้านที่มีปัญหาบ่อย หืม เหมือนจะโดนเห็นแล้วนะครับ นั่นไง ตัวเดียวหรือเปล่า ถ้าตัวเดียวเข้ามาเลย เข้ามา ตายแล้วครับ ต้องตายครับ อือหือ โหดสัสอะ โอ้ ถือหัวแม่งไว้ ไม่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 ใหญ่ไป ได้หัวสองอันเลยอะเมื่อกี้เสียเลือดไปพอสมควรเลย เรายังอยู่กับภารกิจ ทำรั้วนะครับ เดชะบุญที่เมื่อกี้ ไม่ใช่การต่อสู้ที่ยากลำบากอะไรนะ ไม่งั้นก็ อาจจะ ไม่ได้สร้างบ้านต่อ วันนี้อยู่ได้นานหน่อยนะ เพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นไง ผมกำลังพยายามทำความเข้าใจกับการตัดไม้อยู่ว่าถ้าตัดทางไหนแล้วมันจะกระเด็นไปทางไหน เหมือนตัด ถ้าตัดด้านนี้มันก็จะล้มไปด้านนั้นอะไรเงี้ย จะได้ให้มันล้มไปถูกทาง ขี้เกียจวิ่งไปเก็บ ถ้าตัดทางนี้จะล้มไปทางซ้าย โอเค ตัดแล้วมันจะล้มด้านตรงข้ามครับ พอจะเข้าใจขึ้นมาแล้ว โอเค หืม เห็นคนป่าครับ กำลังมากำลังมา จุดเร็วๆหน่อยพ่อ เพื่อความปลอดภัยครับ เราไม่เสี่ยง วันนี้จะเล่นแบบ play safe สุดๆ รู้สึกว่าเนื้อกระต่ายของผมจะ จะดำอยู่ในกองไฟ <laughs> หรือเปล่า เนื้อกระต่ายดำไปแล้วอ่ะ เสียดาย สำคัญตอนนี้คือเลือดเราน้อยนะครับ แล้วเราไม่มีโล่ ไม่มีชุดเกราะ เดี๋ยวจะผสมเป็นค้อนรอไว้ก่อน อีท พลังกลับมาเต็มครับ แล้วก็เลือดเกือบเต็ม ที่ไม่เต็มอย่างเดียวตอนนี้ก็คือ ชุดเกราะ คิดว่าใช่นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราสร้างไฟเยอะๆ สัตว์มันมาเยอะกว่าปกติอะ เกี่ยวป่าวะ ไม่รู้เกี่ยวไหม คลิปวันนี้ยาวหน่อยนะครับ ผมจะต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ทรงดี ทรงดี สิงสาราสัตว์เต็มไปหมด ของหาง่ายมากวันนี้ วันนี้อยู่ยาวแน่นอนครับ หมายถึงชีวิตนะ เพราะว่าเราของกินเต็มไปเลย แล้วก็ได้ชุดเกราะมาเต็มด้วยนะครับ สำคัญคือตอนนี้ไม่มีคนป่าด้วย เป็นเพราะว่าเราจุดไฟไปเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย วันนี้แบบสร้างเร็วมากเลย ไอ้ยา ชิชะ ตอนนี้ชีวิตดีมากนะครับ อยากได้ข้างๆให้หมดนะครับ จะได้ปลอดภัยกันเต็มที่สักที ในนี้ก็มีซากกระต่ายอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเซฟที่นึงก่อน เพื่อการันตีว่าวันนี้เราได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สังคมแล้วนะครับ ปลื้มจัง สร้างได้เยอะ ไอ้เหี้ย มันบอกว่าเซฟพัง ตลกแล้วไง โอ้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าเมื่อกี้นี้มันเซฟหายหรือเปล่า ถ้าหายนี่ผมร้องเลยนะ ดูดิ พอเล่นได้ดีๆก็ มีปัญหาซะงั้น เดี๋ยวดูไฟล์ก่อนดิเมื่อกี้ที่อัดไว้ Video Capture มันค้างตรงเซฟอะครับ แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าโหลดขึ้นไหมนะ ขอให้รั้วยังอยู่ด้วยเนอะ ตอนนี้เซฟกับ ผมไม่ให้เซฟกับ ผมโหลดเซฟขึ้นมานะครับ แล้วก็รั้วโอเคดี รั้วยังอยู่ครับ ถึงจะอยู่ ก็อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ ก็ไม่ต้องตัดใหม่ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอจบ part นี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คราวหน้าผมจะมาต่อให้มันเสร็จ อันนี้น่าจะยิงยาวไปถึง ถึงโซนแถวๆนี้เลยให้มันแบบครอบคลุมต้นไม้เยอะๆหน่อย จะได้วิ่งออกไปตัดได้สะดวก เดี๋ยวจะถอยมาดูไกลๆกันนะครับ ตอนนี้สำหรับโครงการเมกะโปรเจกต์ของเรา อ๋อ ก็ดูเป็น ค่ายเก๋ๆนะ ใช้ได้นะ สวยอยู่ ถึงแม้จะยังไม่เสร็จนะครับ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับ เราจะทยอยมาเรื่อยๆจ้ะ ขอบคุณมากครับ